สวัสดียามเย็นค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ นี่ เห็นกันไหมเอ่ยของประเทศนอร์เวย์นะคะ อยากจะพาทุกๆคนไปชมวิธีการให้นมแกะนะคะของที่นี่นะคะ แพลได้ลูกแกะประมาณ 30 กว่าตัวแล้วนะคะ แต่แพลยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย เพราะว่า 1 คือยุ่งมาก 2 คือ <laughs> ขี้เกียจตัวใหญ่มากพูดเลย วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เบื่อมากช่วงอยู่บ้านนะคะกักตัวโควิดใดๆอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะ วันนี้แพลจะพาทุกคนนะคะ ไปชมแกะน้อยที่บ้านแพลค่ะ ก็มืดแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มืดถึงขั้นว่ามองไม่เห็นทาง หิมะก็ยังมีเหลืออยู่บ้างประปรายนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องไปอุ่นนมก่อนนะคะ อุปกรณ์พร้อมค่ะ กางเกงเปลี่ยน รองเท้าเปลี่ยน นี่นะคะ ขวดนมของน้องแกะก็จะเป็นแบบนี้
Ødelagt den her.
แพลใส่รองเท้าสามีนะคะ คู่ใหญ่มาก ยังก็เหลือค่ะ เทสก่อนว่านมจะร้อนเกินไปไหม อุ่นพอหรือยังอะไรอย่างนี้ ตอนนี้นมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ อุ่นพอแล้วโอเค
Ja. Jeg må slå på lyset før jeg går inn.
ฝนก็ตกโอ้เนาะ ฝนตก
Nå er 24/7.
<laughs> ฝนตก every day ไฟมาแล้ว ไปเข้าฟาร์ม ขออภัยในความมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะ 4 ทุ่มแล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นลูกแฝดนะคะ นมแม่ไม่พอ ขาวดำสีน่ารักมากเลย
Jeg er ikke sulten, jeg er ikke så lenge siden pappa var her.
Jeg vet ikke hvordan skal jeg ta på lyset. Han bak deg da, skal han få litt?
Ja, ikke vite hva som skal ha. Nei, ikke han kan gå på gulvet. Han er bare ferdig.
นี่นะคะ <laughs> ไฮ น้องตัวนี้นะคะ แม่เขามีนมพอนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่ได้กินนมจากป้าป้านะคะ เนี่ย อะไรเนี่ยลูก มาเลียมือ ได้กินนมนะ นี่นะคะ สีนางน่ารักมาก จะกัดอะไรล่ะลูก โอ๊ย นี่คือแม่ของนางนะคะ มีการแอบหวงอะไรเนี่ย นี่นะคะ แพรวมาจับลูกนางเมื่อกี้นางมายืนแบบเธอออกไปจากลูกฉันเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นี่นะ คะ อันนี้เจ้าอนุบาลก็ว่าได้นะคะทุกคนฟาร์มนี้เก่ามาก ก็เลยไม่สวย <laughs> จริงๆก็อยากทำใหม่ อิ่มแล้วใช่ไหมครับ นี่นะคะ น้องๆอิ่มแล้วนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะมากินกล้องแม่ นะคะ
Få seg en venn.
ฮะ
Få seg en venn nå.
<laughs> อันนี้จะมากินกล้องแม่นะคะ นี่ไม่ได้นะลูก กล้องแม่ซื้อมาแพง นี่ลูกนางนะคะ ตัวนี้ที่แพรวจับเมื่อกี้ แล้วแม่นางก็มายืนอย่างนี้ ใกล้มากนี่ ยืนอยู่บนขาแพรวเลย
Jeg skal løfte han opp.
ไอ้สกมมาบอก <laughs> ดมตูดป้าป่าแล้ว
Han
ทุก คนดูมาเยอะเลยพอพ่อเอานมมาให้นะคะ
det er mat.
นี่เห็นไหม
Levering.
<laughs> อันนี้คือตัวผู้นะคะ อันนี้คือตัวทำงานหนักนะคะ แล้วนี่ก็คือภรรยาของนาง
Han er far til ungene dine, han.
<laughs>
De som er svart, i hvert fall.
เพราะว่าที่เขาเป็นลูกครึ่งเนี่ยนะคะ ขาวดำแบบตัวนี้นะคะ แม่สีขาวพ่อสีดำ ออกมาเป็นลูกผสมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ลูกนางนะคะ อะไรอ่ะ
Jentunge jeg.
A few moments later.
ฟาร์มแกะเสร็จนะคะ ต่อไปเราไปที่คอกไก่ค่ะ
Den der maisen nå.
เอีย นี่นะคะ อาหารเย็นวันนี้จะเป็นข้าวโพดกระป๋องนะคะ <laughs> กินดีกว่าคนนะพูดเลย
Hva gir det til han der gutten der?
<laughs> นี่ ลูกชายน้อย โดนตัวผู้ตัวข้างในจัดการเตะ
Han er utstøtt.
นี่ตัวเนี้ย
Han har ikke noe sosial.
ตัวผู้ตัวเนี้ย นางห่วงผู้หญิงทั้งหลายแหล่นางไม่ ให้
Han har ikke noe sosialt nettverk.
คนอื่นเข้ามานะ คะ
Ja, var det noen du gjør?
คุณพ่อก็จะให้ข้าวโพดกระป๋อง เพราะว่าเปลือกไข่จะได้แข็งแรงนะคะทุกคน ไก่ตัวนี้ยังหล่ออ่ะ
Vi spanderer inni øret.
Ja, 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 hun liker sikkert på at jeg
Kanskje, hvis du er heldig. Ja.
นี่นะคะ
Hva er siste maisen?
เอ้ย ตัวนี้กำลังวางไข่นะทุกคน นี่นะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันนี้คือชั้นทีวีเก่าของแพลวนะคะ นี่เห็นไหม มันจะเป็นชั้นอย่างเงี้ย มันจะเป็นชั้นทีวีเก่าของแพลวนะคะ ทีวีก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ แต่พอแพลวซื้อทีวีใหม่ 60 นิ้วแล้วมันก็เล็ก ลุงก็เลยบอกว่าขอมาเป็นคอกไก่แล้วกัน พอดีมีบ้านเป็นหลังเป็นหลังอย่างนี้เลย ก็เลยโอเคทำคอกไก่ <laughs> ชั้นอีเกียนะคุณ ไม่ได้กิเลกิเลนะคะ นี่คือกิจกรรมยามเย็นนะคะ วันนี้น้องอ้ำกับน้องภูมิไม่อยากลงมาด้วย ทุกคนดูสภาพ ฝนตกลมแรงมากแล้วก็หนาวมากเราขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ให้เวลากับครอบครัวนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ก่อนจะไปสับไครค่ะสับไคร